ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่กูจะได้มาสอนพวกมึงเกี่ยวกับรายวิชา God World กันสักที เอาละเอาละหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งที่ของตัวเองก็ได้แล้ว และในคาบเรียนแรกนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องที่ตั้งของ God World กันดีกว่า พวกมึงจะได้รู้กันสักทีว่า God World กูมันสเกลพลังใหญ่แค่ไหน แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องที่ตั้งของ God World เราคงต้องมาคุยกันเรื่องระบบพื้นที่ของจักรวาลกันก่อน เพื่อเป็นการปูพื้นฐาน อย่างแรกอย่างที่พวกมึงรู้กันดี โลกที่พวกมึงมองว่าแสนกว้างใหญ่ที่พวกมึงอาศัยอยู่กันตอนนี้ หรือใครที่อยู่ดาวอังคารก็บอกกูได้นะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นโลกหรือว่าดาวอังคารสุดท้ายก็เป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ซึ่งก็ดำรงอยู่ในเพียงแค่หนึ่งเส้นเวลา ซึ่งก็เป็นแค่หนึ่งส่วนจากล้านล้านเส้นเวลาในพหุจักรวาล แต่ถึงพหุจักรวาลจะกว้างใหญ่และมีสรรพสิ่งอยู่มากมายเพียงใด สุดท้ายพหุจักรวาลเองก็เป็นแค่ องค์ประกอบเล็กๆของอนันตจักรวาล โอเค กูเข้าใจว่าอนันตจักรวาลอาจจะเป็นสิ่งที่พวกมึงไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่นัก เพราะอนิเมะหรือนิยายส่วนใหญ่ก็มักจะระบุแค่อยู่ในพหุจักรวาล หรือบางทีก็แค่จักรวาลเดียวไปเลย แต่อนันตจักรวาลนี่แหละคือสิ่งที่รวมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพหุจักรวาลไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นจักรวาล DC จักรวาลมาเวล แฮร์รี่พอตเตอร์ หรืออะไรก็ตามที่พวกมึงรู้จัก ล้วนแล้วแต่อยู่ในอนันตจักรวาลกันทั้งนั้น แต่มันก็มีอยู่สถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่อยู่นอกขอบเขตอันเป็นอนันต์ของอนันตจักรวาล ใช่แล้วพวกมึงคิดถูก นั่นแหละคือ God World แต่ทำไม God World ถึงอยู่นอกอนันตจักรวาล ที่ที่สามารถเก็บรวบรวมความเป็นจริงทั้งหมดเอาไว้ได้ สาเหตุก็คือ God World นั้นถูกสร้างขึ้นจากตัวตนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลและความเป็นจริงทั้งหมด ย้ำว่าความเป็นจริงทั้งหมด ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพราะเป็นความบันเทิงส่วนตัวเท่านั้น แต่ God World มันก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่กลายเป็นต้นแบบของการสรรสร้างความเป็นจริงทั้งหมด ส่วนสาเหตุก็เป็นเพราะมันคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่เคยถูกสร้างขึ้นมา ถึงมันจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างแรกก็ตาม นี่ก็คือจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีใครโค่นตำแหน่งของมันได้ ในฐานะดินแดนที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และนี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่พวกมึงควรรู้ในการเริ่มศึกษา God World ก็ขอขอบคุณมากที่มาเข้าเรียนกันในวิชานี้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย กูเจ็บคอ